ย่อสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เมื่อกี้มันมีคนใช้ปืน เอ็ม โฟร์ ว่ะ นี่ครับ มันวิ่งเข้าในบ้านนี้เลยนะ ผมตามหลังมันอยู่เนี่ย จบเลยครับกะว่าจะดักซะหน่อยนะ เฮ้ยถึงบ้านมันเฉยว่ะ เฮ้ย อ๋อ อัพบ้านในพริบตาครับจากบ้านหินนะ เอ้ย จากบ้านไม้แล้วก็ อัพเป็นบ้านหินนะ เดี๋ยวผมจะล่อมันออกก่อนครับ นี่ ปืน เอ็ม โฟร์ ว่ะ โคตรอยากได้เลย ตอนนี้คือผมก็ยังใช้ฟาร์มาสอยู่เลยนะ เอ้ย มาเลยว่ะ มันเห็นผมไหมอ่า เฮ้ย เออ ร่วงไปหนึ่งครับ เฮ้ย โอ้ โอ้โห damage ไม่ขึ้นเลยครับ ไม่งั้นบอกเลยว่าตายเลยนะเมื่อกี้เนี่ย โดนไปหลายนัดมาก ผมก็เกือบตาย ร่วงไปซะ เอาไว้ก่อนเลย โอ้ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ของเยอะเกินเลยครับ ได้ คิว บี ว่ะ เอาเรื่อง ตอนนี้คือผมก็ยังไม่ได้เรียนไง ปืนพวกปืนที่ได้มาเนี่ย ก็ใช้แค่ฟาร์มาสนะตอนนี้เนี่ย แต่ว่าพวกนี้มันรวยว่ะ และคนที่ใช้ของดีๆแล้ว เฮ้ย อ๋อ เรียบร้อย อ๋อ มันมาตอนไหนวะ ผมก็เฝ้าดูอยู่ เฝ้าดูประตูมันอยู่นะ อะไรกันวันเนี้ย อ๋อ จบเลย อุตส่าห์ยิงได้สองตัวเลยเนี่ย แบบนี้ต้องเรทมันเลยครับ มาจัดของเลยแล้วกันนะ นี่ใช้เลย เอ็ม โฟร์ บอกเลยว่าพวกมันรวยว่ะ นี่ เมื่อกี้บ้านมันไม้ว่ะ แล้วก็อัพในทีเดียวนะ เป็นบ้านหินเนี่ย โคตรรวย มาระเบิดไม่อยู่ ยี่สิบหก ลูกครับ ไม่รู้ว่าจะพอเปล่านะ นี่ผมก็จะไปเจาะเพดานครับ นี่ เผื่อว่าเป็นเพดานหินไง ไปกันเลยครับ ต้องเอา เพราะว่าเมื่อกี้ของเยอะไงพวกมันเนี่ย อย่างรวย มีคนตามผมมาว่ะ มีปืนปะเนี่ย เดี๋ยวผมจะล่อมันก่อนนะ เนียนๆดิครับ นี่ฟาร์มไม้ไปก่อน มันตามได้มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เอาซะเกือบตายเลยครับ ถ้าอีกตัวมีปืนที่ชิบหายเลยผมนะ ฉีดยากันก่อนเด็บ เอาแล้ว เผลอไปติดเล่นกับมันไง นี่ จะทำเป็นฟาร์มไม้ครับ โอ้มีระเบิดด้วย ตัวนี้มันยังแอบอยู่อ่ะน่าจะยังไม่มีปืนหรือว่ายังไงวะเนี่ย แล้วก็ ปั๊มยาให้เต็มเลือดเลยเต็มหลอดนะ อยู่ไหนเลยวะ เราก็กำลังจะไปเรดเนี่ยพาระเบิดมาเลยด้วยเนี่ยแต่ก็ได้ระเบิดมาเพิ่มแมปดีเลยนะได้เจาะเลยบ้านเมื่อกี้เนี่ย ไปแอป อ่า มันร่อนตามมาว่ะนี่ มันจะเล่นเราอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะเนียนฆ่านี้ก่อนนะเอ๊ไปฆ่าซอมบี้แล้วก็ ไปเก็บของ รอมันมาครับ มันบอกว่า หวานเลย นี่ จะมายิงหลังเรา เฮ้ย โอ้โหตัวนี้ก็มีระเบิดแอบหรือว่าเป็นพวกเดียวกันวะเนี่ย อ๋ออันนี้เกราะเหล็กว่ะ ใช้ได้อยู่แอบ อ๋อทิ้งเลยกันแฮปนี่ กระเป๋าเต็มเลยว่ะแล้วจะไปเรทยังไงกันเนี่ยอ๋อ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ กลับบ้านก่อนแล้วกันแฮปไม่ต้องไปเรทเลยนะ ได้เลยเนี่ยจะไปเรทเดี๋ยวก็ได้ของมาเต็มตัวเลยเนี่ย ไปดีกว่าแฮปเดี๋ยวก็ เข้าไปจัดแล้วกันนะบ้านมันเนี่ย ตอนนี้คือไปหาฟาร์มต่อแล้วกันแฮปโคตร fail เลยนะเมื่อกี้เนี่ย อันนี้บ้านผมก็ได้อัปเกรดเลยนะผมก็ได้ทำเป็นกำแพงครับนี่กำแพงไททันนั่นเองครับทุกคน รอบบ้านไว้เลยนะ เดี๋ยวบ้านผมจะไม่รอดนั่นเองครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ผมก็จะออนคนเดียวไงเพื่อนมันก็มีแวะมาบ้างครับแล้วก็มาแค่แป๊บเดียวนะนี่ ผมก็ตามนี้เลยครับก็มีเป็น วางป้อม เอ เค ด้วยนะ ก็มีแค่ป้อม เอ เค นี่แหละเอาไว้เป็นกันบ้านเราไง เก็บไปเลยแฮประเบิด เดี๋ยวค่อยไปหาเรทใหม่แล้วกันแฮปตอนนี้คือ ไม่อยากไปละเมื่อกี้มันอารมณ์พาไปไงตายปั๊บนี่ของมันเยอะไงแต่ว่า ดีที่พวกนี้มันขัดเราก่อนนะ นี่ถ้าผมไปอาจจะตายก็ได้แฮปเพราะว่าพวกมันก็ของดีนะเมื่อกี้เนี่ย ใช้เป็นเกราะเกราะหายไม่ใช่เกราะหายดิมีเป็นชิ้นส่วนหายนะแล้วก็ปืนดีๆเลยครับเนี่ย เดี๋ยวผมก็ ค่อยทำของดีๆแล้วก็ค่อยไปเอาเลยแล้วกันครับบ้านนั้นนะ ตอนในต่างชาติโดนถล่มอ่ะทุกคนก็ คนที่แลกของกับผมนั่นเองนะนี่ เอาว่ะดูดิ เฮ้ยหลายชื่อนะเนี่ย เดี๋ยวไปช่วยมันซะหน่อยแอปนี่ มันแบบมันมีร้านขายของไงบ้านมันเนี่ย ร่วง คนก็เลยแห่มาแฮปตรงนี้ไงมันก็เป็นไบโอเลยก็มีตู้ขายของเป็นที่นิยมเลยครับเนี่ย เดี๋ยวไปเอาตัวหน้านี้ก่อนแฮปมันสู้กับหมูอยู่ว่ะโดนหมูไล่เนี่ย อ่าตัวนี้ก็มาแฮป เฮ้ยไม่ตาย นี่ เฮ้ย อ๋อผมนึกว่าบั๊กนะเนี่ย มันชุบว่ะ เอาซะผมเกือบตายเลยเนี่ย นี่มันมาแล้ว เก็บปืนมาแล้วกันแฮปโอ้ เป็นระเบิดถังสิบลูกเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหหลอดยาก็เยอะ รั่วอยู่นะ
Nice!
ตอนนี้คือคนในเซิร์ฟก็ยังเยอะอยู่ครับก็เซิร์ฟมันเริ่มไป สองสาม วันแล้วนะแต่ว่า ยังพอมีคนให้ยิงอยู่นะเราก็ไม่เหงานั่นเองครับทุกคน เอ๊ะ เราก็ค่อยไปหาเป้าหมายต่อไปครับตอนนี้คือ ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรดีนะ เกราะเหล็กว่า คนหรือว่าบอทวะเนี่ยน่าจะเป็นบอทนะ นี่สองคนเองอะ นี่เราก็ กลับไปซ่อมบ้านก่อนแล้วกันแอปนี่ผมก็เห็นมันบวกกันอยู่ไงก็เลยมาช่วยแอปเนี่ย แบบว่าบ้านมันจะแตกไงเดี๋ยวเราก็ ไม่มีเพื่อนวิ่งนั่นเองแอป มา จัดบ้านต่อเลย อันนี้คือผมก็ย้ายเตาในบ้านเนี่ยออกไปข้างนอกครับเพราะว่า อันนี้ผมสร้างบ้านแบบแคบไง ที่เก็บของก็แทบไม่มีแล้วเนี่ย เพราะว่าส่วนมากมันเป็นแค่ชั้นกระเบิดไง ครับมาเลย นี่ โอ้โห ดูที่ในบ้านดิครับนี่ อย่างแคบเลยครับวางกล่องไปก็ไม่มีที่ว่างเลยนะ ลองดูครับทุกคน ผมก็จะวางกล่องตรงนี้นะ เอาสักสองกล่อง นี่ ดูสิ บ้านเราก็เต็มไปด้วยกล่องนั่นเองครับ มาเดี๋ยวเตาผมก็จะวางข้างบ้านแล้วกันนะ มันก็ คนมันก็จะมาเก็บของในเตาไม่ได้ไงเพราะว่ามันก็มีกำแพงครับนี่รอบบ้านเลยนะ แล้วก็มีเป็นป้อม เอ เค ด้วย จะปลอดภัยนั่นเองครับของในเตาเราเนี่ย เอ๊ะสวยๆเลยนะวางแบบนี้เนี่ยเผานอกบ้านนะทุกคน มาเดี๋ยวจัดของก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้เก็บของในกล่องมั่วเลย อ่าระเบิดก็ หลายลูกเลยครับดินปืนก็มีอยู่เนี่ย เดี๋ยวค่อยไปหาบ้านแบบดีๆนะแล้วก็ไปจัดนั่นเองครับทุกคน ต้องไปหาเรทบ้านนะ เฮ้ เพราะว่าถ้าคนเยอะเนี่ยเซิร์ฟยิ่งนานก็ยิ่งอันตรายนะเดี๋ยวมันก็จะมาเอาบ้านเราไง แล้วก็ต้องกำจัดไปก่อนนั่นเองนะ อันนี้คือเผาของไปก่อนครับ เผาให้หมดเลย โอเคเรียบร้อยครับ มาว่ะ ตอนนี้คือมันบวกกันอีกแล้วครับนี่ ทำไมตัวนี้มันชอบบวกจังวะมันก็เห็นมันยิงได้อยู่นะทุกคน ก็ถือว่าพอยิงได้นะตัวนี้เนี่ย ดูดิ เอาว่ะมันไปเล่นถึงบ้านเลยครับนี่ มันมีคนไทยที่เล่นเซิร์ฟนี้อยู่นะแล้วก็บอกว่าตัวนี้มันใช้วิชาวะไม่รู้ว่าจริงเปล่านะ เอ๊แต่ว่ามันยิงโหดจริงนะ เฮ้ยมันเรียกผมว่ะ มีของล่ะ เดี๋ยวไปเก็บของซะหน่อยครับ เก็บมาเล
Follow me.
ย นี่มีแร่อันนี้เป็นบ้านที่มัน raid บ้านผมเลยนะ เฮ้ตัวที่
Follow me.
raid แคมป์ผมเนี่ยบ้านนี้เลยครับ อ๋อ
Follow me.
มาอย่างเยอะ โอ้ย อะไรกันวันนี้ ชุดเหล็กหลายเซตเลยครับ กระเป๋าก็เต็มเลยนะ เดี๋ยวเราก็ ทิ้งของก่อนแล้วกันครับนี่ ทิ้งไปซะเอาชุดเหล็กไว้ก่อน แสดงว่าตัวนี้มันไปฟาร์มมาดินี่ หรือว่ามันไปยิงคนได้มาวะ หลายเซตแล้วนะที่ผมเห็นเมื่อกี้เนี่ย นี่ครับเอ้ย มาว่ะ อ๋อ ทำไมมันโดนป้อมยิงวะ โดนป้อมบ้านตัวเองยิงวะ กระเป๋าผมเต็มว่ะทิ้งอะไรดีวะเนี่ย โอเค น่าจะพอเลยนะ ไปเก็บกันเลย โอเค เรียบร้อยครับ เอาวะ แสดงว่าบ้านนี้มันรวยอะดิ เฮ้ย มันเกิดแคมป์ว่ะ เฮ้ย สองร้อยเมตร นี่แฮปของจริง อ๋อ damage มันไม่ขึ้นว่ะ ถ้าแบบว่า ไกลๆเกินนะ นี่ บางทีถ้าตัวเปล่าฟาร์มาสสองนัดก็ร่วงเลยนะ เพราะว่านัดหนึ่งมันขึ้นห้าสิบเลยนะฟาร์มาสเนี่ย แต่ว่ามันไม่ขึ้นไง damage เนี่ย ไปดีกว่าแฮปของก็เต็มตัวเลยเนี่ย ได้เซตเหล็กมานะ อ่า มอเตอร์ไซค์ว่ะ มันไม่เห็นผมด้วย เดี๋ยวเราต้องเรียกแคปนี่ อยู่นี่เฟ้ย มันจะมาปะ อย่าบอกว่ามันไม่สนใจเรานะ นี่แฮป หลายชื่อเลยว่ะตรงนี้เนี่ย อ๋อ มันไม่มาเลยว่ะ เดี๋ยวเราก็ตามไปแฮป เผื่อว่าบ้านมันจะอยู่แถวนี้ไง อ่า นี่แฮป มันเก็บของอยู่ เฮ้ย จะไปแล้วเหรอ ร่วงไปหนึ่งแฮป เฮ้ย ผมนึกว่ามันจะไปเลยนะ เพื่อนมันเก็บของ ร่วงไปซะ นี่ ความผิดของตัวนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนมันด่ามันแน่นะ ไปเก็บของซะนานเลย เฮ้ย ระเบิดมาว่ะ ใช้ได้ โอ้ หมวกไฮแอป นี่ โอ้โห เอาว่ะ ใช้ได้เลยนะ ผมยังไม่มีเลยครับ เซต เซตไฮเนี่ย เอามาใช้เลย นี่ มันเมินเราไงเมื่อกี้เนี่ย แต่ว่ามันน่าจะเจอคนตรงนี้ครับ แล้วก็ยิงได้แล้วก็เก็บมาเก็บของนะ เราก็มาทันนั่นเองครับ ไปดีกว่านะ เอามอเตอร์ไซค์มาเลยครับ ผมก็เพิ่งเลเวลสี่นะ ยังไม่มีมอเตอร์ไซค์นั่นเองครับ ไป เดี๋ยวเราก็เอามอไซค์มันนี่แหละนะไปสำรวจบ้านแฮปต้องหาบ้านนะ ไม่รู้ว่าคนสร้างอยู่ไหนกันบ้างแฮปเนี่ยก็หลายคนอยู่ในเซิร์ฟที่แบบยังพิมพ์กันอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าบ้านมันอยู่ไหนกันบ้างไงนี่ มันน่าจะสร้างแอบแอบแฮปเซิร์ฟนี้เนี่ย มาเดี๋ยวเราก็เอาแต่แถวนี้แล้วกันแฮปสำหรับที่จอดรถนั่นเองนะ จะเก็บที่บ้านเราไม่ได้ โอเค แค่นี้ก็พอแล้วมันก็ไม่น่าจะ raid นะ มันก็มีแค่ไม่มีอะไรเนี่ยมีแค่มอไซค์มันนะ ไปดีกว่าครับกลับบ้านกันก่อน นี่เดี๋ยวดูร้านนี้ซะหน่อยครับ บ้านเมื่อกี้นะดูดิ ขายของดีๆเลยครับมีไข่เคด้วยนะ เสียดายเลยครับตอนแรกที่ผมยิงมันได้เนี่ย นี่ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนไง อ่า ของในเตาเราก็ เผาเสร็จแล้ว เผาต่อเลยครับ ตอนนี้คือต้องอัพบ้านให้เป็นเหล็กให้หมดนะนี่ เดี๋ยวจะมีคนมาเรดนั่นเองครับ ตั้งแต่ผมมาในเซิร์ฟนี้ก็ยังไม่โดนนะบ้านผมเนี่ยโดนแต่แบบบ้านบ้านแคมป์นะแต่ว่าบ้านนี้ยังไม่มีคนมาเล่นแนบ นี่ มันก็มีป้อม เอ เค ด้วยไง คนก็น่าจะยังไม่มีแม่บ้องแฮปเนี่ย เผาไปเลยครับตอนนี้เราก็ กำลังไปได้สวยนะบ้านเราเนี่ยเติบโตได้ดี โอ้ หลายลูกอยู่นะระเบิดเนี่ย นี่ผมก็จะแยกกล่องนั่นเองนะ นี่ ตอนนี้คือยังไม่เจอบ้านเลยครับเป็นบ้านดีๆนะ ก็จะเรดไง ตอนนี้ยังไม่มีไดนาไมต์เลย ใช้แค่ระเบิดถังก็พอเลยนะตอนนี้เนี่ย นี่ หลายลูกอยู่ ป่ะเดี๋ยวเราก็ไปหาเปิดการ์ดฟ้านะไปหาผงขาวครับเอ๊ airport ก็น่าจะเป็นการ์ดฟ้านะ ผมก็จำไม่ได้เลยครับไม่ค่อยได้ไปเปิดการ์ดเลยนะเซิร์ฟนี้เนี่ย ยิงอย่างเดียวเลยก็ ฟาร์มพวกนี้เลยครับ เราก็จะจอดรถแถวๆนี้ก่อนก็พอนะ ไม่อยากเข้าใกล้เมืองครับรถเนี่ยเดี๋ยวก็ จะโดนยิงไงถ้าเจอคนเนี่ยมันจะยิงรถนั่นเองครับเดี๋ยวเราก็จะไม่มีรถขับ โดนเปิดเลยว่ะอ๋อเรามาช้าไปแอบ เอ๊ะ ใครวะเนี่ยมาเปิดก่อนเรา เฮ้ย อ๋อ โอ้โห มันดักรอเล่นเรานี่ว่ะ มาครับมันก็เจ็บนะ อ๋อผมก็เม็ดเดียวชิบหาย เออวางได้อยู่ โอ้โหดีที่วางได้เนี่ยเนี่ย นึกว่ามันจะติดใกล้เมืองแล้ว โอ้โหไม่โดนเลยว่ะมันก็น่าจะเจ็บนะผมยังโดนหลายเม็ดอยู่เมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย ฉีดยาก่อนแล้วกันครับ เฮ้ยมันห้าวว่ะ นี่มันห้าว ร่วงไปซะ มีที่แอบและไม่แอบนะทุกคนเอ๊ะอยากจะบอก ต่อนะ
Wait for me.
โอ้ เกราะเหล็กฟาร์มาสซะด้วย เมื่อกี้ผมก็กำลังจะเช็คชื่อนะแล้วก็ โดนมันยิงนะทุกคนอันตรายนะแบบนี้เนี่ย ตอนที่เช็คชื่อได้ตายบ่อยนะเพราะว่าเราไปเปิดดูไง ไปแล้ว เดี๋ยวไปสำรวจแถวขอบแมปแล้วกันนะ ยังไม่ได้ไปเลยนี่ โซนล่างเนี่ยไม่ค่อยได้มาไง มีน้ำมันพอดีว่ะ น้ำมันก็เกือบหมดแล้วเนี่ย โอเค พอไปได้ครับห้าสิบกว่า เฮ้ย มันจะเอาว่ะ เฮ้ย แถวนี้ก็มีคนอ่ะ เอ๊ะร่วงไปซะ ตัวนี้นี่ว่าผมจำได้ครับมันตามมอไซค์มันมาแน่นอนนะ นี่ มันจะมาเอาคืนแอปเนี่ย โอเค ตอนนี้คือ มันใช้ของน้อยเลยว่ะเมื่อกี้เป็นของหายเลยนะ เดี๋ยวจะลองส่องบ้านนี้ดูครับ จะดูว่า มันอัปเกรดไปยังนะ โอ้โห เป็นเพดานเหล็กไฮเลยครับ อ๋อ จบจัดเลยนะ เฮ้ย เมื่อกี้ตอนที่ผมมาแรกๆเนี่ย บ้านยังเป็นไม้ไง มันอัพอย่างไวเลยครับ นี่ อันนี้คือน่าจะเป็นแค่บ้านแคมป์นะทุกคน เพราะว่า มันก็น่าจะมีบ้านอื่นอยู่นะ แล้วก็มันมาสร้างบ้านนี้ครับ นี่ มันก็น่าจะสร้างแบบเอาไว้ขายของไง แต่ก็น่าจะของเยอะอยู่เนี่ย เมื่อกี้ในตัวที่ผมยิงได้ก็เห็นระเบิดนะ โคตรเอาแล้วตัวนี้เนี่ย ป่ะ ตอนนี้มันก็น่าจะนอนเลยครับ ผมก็ ไปเดินแถวบ้านมันมันไม่ออกมานะ น่าจะนอนแล้วล่ะ โอเค ก็เอาเป็นว่า สำหรับวันนี้ part ที่สามนี่ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะนี่เราก็ค่อยมาต่อใหม่พรุ่งนี้ครับนี่ตอนนี้คนก็เริ่มแบบไปกันแล้วไง เริ่มไม่มีคนแล้วเดี๋ยวเราก็มาเล่นพรุ่งนี้ต่อนะ คนมันนอนกันหมดเลยไง โอเคเอาเป็นว่าผมก็ไปก่อนแล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะ โอเค ไปเลยครับทุกคน บ๊ายบายไปละ